กิจกรรมสืบเสาะอิสระ โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ระดับประถมศึกษา ปีการศึกษา 2565 โรงเรียนวัดบ้านสัก อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำปาง เขต 1 เรื่องเสียงในตัวฉัน ที่มาของกิจกรรมสืบเสาะอิสระเรื่องเสียงในตัวฉัน นักเรียนเรียนเรื่องเสียงรอบตัวแล้วเกิดการตั้งคำถามเพิ่มเติมจากบทเรียน มนุษย์สามารถพูดหรือออกเสียงได้อย่างไร อวัยวะใดบ้างในร่างกายมนุษย์ที่ช่วยในการออกเสียง ทำไมมนุษย์บางคนถึงออกเสียงได้ไม่ชัด หรือไม่ได้เลย คำถามที่ต้องการสืบเสาะ เสียงของมนุษย์เกิดขึ้นได้อย่างไร การดำเนินการสืบเสาะเพื่อหาคำตอบ มีขั้นตอนดังนี้
นักเรียนดำเนินการออกแบบแบบสอบถามเรื่องเสียงในตัวฉัน
นักเรียนสอบถามเรื่องเสียงในตัวฉันกับคุณครูและพี่ๆ ในโรงเรียน นักเรียนสอบถามเรื่องเสียงในตัวฉันกับผู้ปกครองและค้นหาเพิ่มเติมจากอินเทอร์เน็ต นักเรียนสำรวจเสียงในร่างกายตนเองและเพื่อน นักเรียนนำข้อมูลที่ได้มาบันทึกลงในกระดาษเป็นแผนผังความคิดของตนเอง นักเรียนจำแนกข้อมูลที่ตนเองได้รับมา โดยนำมารวมกับของเพื่อน แล้วแบ่งเป็นกลุ่มข้อมูล จากนั้นนำมาสรุปผล แต่ละกลุ่มรวบรวมคำตอบ โดยนำเสนอในรูปแบบแผนผังความคิด แล้วออกมานำเสนอหน้าชั้นเรียน สรุปข้อค้นพบ จากคำถามที่ต้องการศึกษาเพื่อหาคำตอบว่า เสียงของมนุษย์เกิดขึ้นได้อย่างไร นักเรียนได้ดำเนินการสืบเสาะจนได้ข้อค้นพบว่า เสียงของมนุษย์เกิดจากลมหายใจออกที่ผ่านออกจากปอดและหลอดลม ไปยังสายเสียง เหมือนกับการที่เราสั่นกระดิ่ง เมื่อมีการสั่นกระดิ่ง จึงจะมีเสียง